สวัสดีครับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะครับ ผมสุรชัยเล็กประดิษฐ์นะครับจาก Power Buy โรบินสันสาขาสระบุรีนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรีวิวสินค้านะครับ วันนี้นะครับในคลิปนี้เราจะมารีวิวสินค้าที่เป็นลำโพงบลูทูธนะครับเป็นน้องใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเมืองไทยเร็วๆนี้เองนะครับแล้วก็ในเรื่องของสเปคแล้วก็ระบบเสียงนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างรูปทรงน่าสนใจไหมที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเรามารีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
Te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te canta el, qué rico el sabroso, y a ti te va a encantar el, te gusta el, te traigo el Lorna, a ti te canta el, qué rico el sabroso el.
นะนี่ครับผมลำโพงนะครับ หลายคนอาจจะงงว่ามันอ่านว่าอะไรเนาะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง มันคือลำโพง VIDVIE ครับผมนะครับเป็นลำโพงน้องใหม่จาก ประเทศจีนนะครับ แต่จะบอกว่าคุณภาพของมันนะครับ ในเรื่องของการทำงานของมันระบบนะครับ แล้วก็ วัสดุการผลิตของมันทำออกมาได้ค่อนข้างเนียน แล้วก็ดีกว่าลำโพงบลูทูธบางแบรนด์เลยนะครับผมอันนี้ผมการันตีได้นะครับถ้าไม่เชื่อผมนะ มาที่ Power Buy ได้เลยครับทุกสาขา มีให้ลองแล้วนะครับ ทุกสาขานะครับ ตัวนี้ครับลำโพง VIDVIE นะครับผมนอกจาก น้องใหม่แล้วเนี่ยเสียงผมลอง test ดูแล้วนะครับเป็นบลูทูธห้า ห้า ห้าจุดศูนย์ นะครับระบบเสียงถือว่าดีมากเลยนะครับเบสแน่นนะครับ มีลำโพงสองตัวนะครับกำลังการขับลำโพงอยู่ที่ตัวละสิบวัตต์สองตัวนะครับถ้ารวมมาแล้วก็ประมาณยี่สิบวัตต์นะครับเป็นวัตต์แท้ด้วยนะครับดูรูปทรงนะครับ นะครับสวยมากนะครับแล้วก็วัสดุทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับด้านบนก็มีปุ่มเปิดนะครับด้านนี้เห็นไหม นะติดไหมติดสิ อ่าครับมีปุ่มเปิดนะครับมีฟังก์ชันการเปิดนะครับ M นะครับมีโหมด M มันคือย่อมาจากโหมดโหมดการเลือกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Bluetooth นะครับหรือเป็น Audio in เข้ามาจากมือถือเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ด้วยนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ สามารถเอา micro เอส ดี card นะครับแล้วก็มาเสียบฟังได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะเรามี เอส ดี card อยู่แล้วเราก็เอาเพลงใส่เข้ามาแล้วก็สามารถเอามาเสียบเปิดได้ได้ด้วยแล้วก็สะดวกดีนะครับเพราะบางคนบอกว่าไม่จำเป็นอยากจะเชื่อมมือถือนะครับอยากจะใช้ เอส ดี card ฟัง คัดเพลงที่เราชอบเข้ามาใส่ เอส ดี card แล้วมาเปิดนะครับก็ย่อมได้แล้วผมถือว่าสะดวกด้วยนะนะครับนะฮะไม่ใช่ฟังฟังเพลงอยู่แล้วมีสายเข้ามาเสียงก็ตัดอีกนะครับถ้าเป็นมือถือนะนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์โอเคเลยนะครับผมตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่มาให้ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์เยอะไหมเยอะนะครับผมชาร์จหนึ่งครั้งนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งสามชั่วโมงนะครับ play time ได้สูงสุดยี่สิบห้าชั่วโมงเลยโหได้ผมบอกได้เลยว่าเปิดก็เป็นวันเลยนะครับผมถือว่าวัสดุดีมากนะครับราคานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมีราคาโปรโมชั่นอีกนะอ่าณณตอนนั้นหรือว่าที่ลูกค้าเข้ามาดูเนี่ยสามารถเข้ามา test แล้วก็ลองฟังแล้วก็รับโปรโมชั่นณตอนนั้นได้นะอาจจะมีโปรโมชั่นที่ลดรับส่วนลดเพิ่มไปอีกได้ด้วยนะครับผมยังไงผมฝากด้วยนะครับเจ้าลำโพง VIDVIE นะครับตัวนี้นะครับ เอส พี เก้าหนึ่งสี่ เป็นโมเดลของเขาสเปคดีเสียงดีนะครับแล้วก็ราคาก็ดีด้วยนะครับผมถ้าสนใจนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาลอง test ได้ที่ Power Buy ทุกสาขานะครับแล้วก็ ที่ Power Buy สาขาสระบุรีเราก็มีสินค้าให้ test แล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ออนไลน์ Power Buy นะครับหรือว่าช่องทาง Facebook หรือว่า ไลน์ โอ เอ ก็ได้นะครับสามารถติดต่อได้เลยยังไงฝากด้วยนะครับ VIDVIE เอส พี เก้าหนึ่งสี่ กับ Bluetooth กับที่ รุ่นใหม่แล้วก็เสียงดีนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีสินค้าอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับผมนะครับ สุรชัยนะครับขอลาไปก่อนในคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Y a ti te va a encantar el, te gusta el, te traigo el, y Lorna a ti te canta el, qué rico el, sabroso el, y a ti te va a encantar.